สวัสดีครับ โจทย์ในคลิปนี้จะเป็นการนำความรู้ในเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงาน มาแก้ปัญหาการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์สถานการณ์ของโจทย์ในข้อนี้ก็คือ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมวล m อยู่ที่ระดับความสูง h ของสไลเดอร์ ตอนเริ่มต้น หลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เริ่มไถลลงตามรางกำหนดให้รางไม่มีแรงเสียดทาน และที่ตำแหน่งปลายสุดของรางมีความสูงจากพื้น h ส่วน 5 เด็กผู้หญิงคนนี้ก็หลุดออกจากรางไปด้วยความเร็วต้นค่าหนึ่ง ซึ่งทำมุมเซตากับแนวระดับคำถามในข้อนี้ให้เราคำนวณหาระยะสูงสุดของ y max โดยเขียนให้อยู่ในรูปของตัวแปร h ผมจะแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ โดยใช้กฎการอนุรักษ์พลังงาน ผมมักจะบอกเสมอในทุกคลิปว่าถ้าเราใช้กฎการอนุรักษ์พลังงาน เราต้องกำหนดตำแหน่งอ้างอิง ซึ่งตำแหน่งอ้างอิงตรงนี้จะมีความสูงเท่ากับ0ลำดับถัดมาเราจะต้องกำหนดจุดต่างๆที่เราสนใจ ตอนนี้ผมจะกำหนดให้จุดที่ระดับความสูง h เป็นจุดที่ 1 จุดที่ 2 คือตำแหน่งที่เด็กผู้หญิงหลุดออกจากรางพอดี และผมกำหนดให้จุดที่ระดับความสูง y max เป็นจุดที่ 3 จุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ที่ระดับความสูงสูงที่สุด ทีนี้ผมจะเลือกจุดที่ 2 และก็จุดที่ 3 พลังงานกลรวมของจุดที่ 2 จะเท่ากับพลังงานกลรวมจุดที่ 3 ในความเป็นจริงแล้วพลังงานกลรวมของจุดที่ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับจุดที่ 2 และจุดที่ 3 ด้วยเช่นกัน การเลือกจุดใดๆในการแก้โจทย์ปัญหาถือว่าเป็นการสุ่มเพื่อที่จะให้ได้คำตอบง่ายที่สุด ซึ่งพอเราไปทำจริงๆ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ อาจจะต้องไปเลือก 2 คู่กับ 1 หรือว่า 1 คู่กับ 3 อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ดวงล้วนๆเลยครับ ดวงครับดวง เลือกถูกก็แก้โจทย์ได้ง่าย เมื่อเราเลือกจุดได้แล้ว เราก็จะมาช่วยกันพิจารณาครับว่าจุดที่เราเลือกนั้นมีพลังงานอะไรบ้าง โดยที่จุดที่ 2 นั้นประกอบไปด้วยพลังงานศักย์ U และพลังงานจลน์ K ในทำนองเดียวกัน จุดที่ 3 ก็มีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์เช่นเดียวกัน โดยที่ U2 มีค่าเท่ากับ mgh ส่วนด้วย 5 และ K2 มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ U3 ก็คือ mg y max บวกกับ1ส่วน2 mv3 ยกกำลัง 2 เมื่อเรามองดูทุกพจน์ของสมการจะเห็นว่ามีตัว m เป็นส่วนประกอบ ดังนั้นเราเอา m หารตลอด หรือสามารถตัด m ออกจากสมการนี้ได้ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าเรายังไม่ทราบค่า v 2 และก็ v 3ดังนั้นเราจะต้องมาหาค่า v 2และก็ v 3นะครับ ผมมองว่า v 2กับ v 3นี้มีความสัมพันธ์กันของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ถ้านักศึกษาดูจากในรูปจะพบว่า v 3คือ vmax vmax ในที่นี้ก็คือตำแหน่งที่มีความสูงสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เราพบว่าตำแหน่งนี้จะมีเฉพาะความเร็วในแนวระดับ หรือว่าความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น ดังนั้น vmax ตรงนี้ผมจะเขียนมีค่าเท่ากับ vx ซึ่ง vx ก็จะมีค่าเท่ากับ v2 cos เซตาจากรูปเดี๋ยวผมจะวาด v2 ให้ดูเป็นลูกศรซึ่งทำมุมเซตากับแนวระดับ แสดงว่า v2 ตัวนี้จะต้องแตกความเร็วเข้าในแนวแกน x ซึ่งความเร็วในแนวแกน x ของ v2 ก็จะมีค่าเท่ากับ v2 cos เซตาเอาเป็นว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วตอนแรกเราจะหา v3 ก่อน แต่มันหาไม่ได้ ดังนั้นผมต้องย้อนกลับมาหา v2 ก่อน เอาเป็นว่าเรามาพักสมการในบรรทัดสุดท้ายของจอที่เรามองเห็นตอนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาหา v2 กัน โดยใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานเช่นเดิม ทีนี้ผมจะเลือกจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 ผมก็แก้โจทย์ปัญหาด้วยสเต็ปเดิมๆ นั่นก็คือการเขียน e 1เท่ากับ e 2และหลังจากนั้นผมก็พิจารณาว่า e 1ประกอบไปด้วยพลังงานอะไรบ้าง และ e 2ประกอบไปด้วยพลังงานอะไรบ้าง ตอนนี้ e 1ของเราเนี่ยมีเฉพาะพลังงานศักย์แต่ว่า e 2ประกอบไปด้วยทั้งพลังงานศักย์และก็พลังงานจลน์ โดยที่ e 1ของผมมีค่าเท่ากับ mgh คือมีเฉพาะพลังงานศักย์ u1 เท่านั้น ส่วน u2 ก็ประกอบไปด้วย mgh ส่วน 5 บวก 1 ส่วน 2 mv2 ยกกำลัง 2 ตัด m ออกไปจากสมการเพราะมีอยู่ในทุกพจน์ บรรทัดที่เหลือต่อไปก็จะเป็นการจัดรูปสมการเพื่อหาค่า v2 ทีนี้เราก็จะโยงค่า v2 ที่เราได้กับ vmax โดยที่ซึ่ง vmax มีค่าเท่ากับ v2 ในแนวแกน x vmax ของเราจึงมีค่าเท่ากับ รากที่ 2 ของ8ส่วน5 gh และก็คูณกับ cos เซตานี้เราได้ vmax เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับไปสมการที่เราพักไว้ก่อน เพื่อแทนค่า vmax และก็ v2 เพื่อหาค่า ymax นั่นเอง ขั้นตอนที่เหลือจะเป็นการจัดรูปสมการ นักศึกษาลองพินิจพิเคราะห์ และก็ตั้งใจดูนะครับว่าผมทำถูกหรือเปล่า ถ้าทำผิดยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ทันทีนะครับ แต่ไม่แก้นะครับ เดี๋ยวยอดวิวตก <laughs> ลบคลิปด้วยครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ถ้าคนที่ดูแล้วจับผิดได้แสดงว่าเข้าใจ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ใครดูคลิปนี้เสร็จก่อนที่จะไปเรียนพรุ่งนี้ในวันศุกร์ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ถ้าสมมติว่าโจทย์ข้อนี้ให้เป็นตัวเลขมาเนี่ย ผมคิดว่านักศึกษาน่าจะทำได้ง่าย แทนค่าลงไปแล้วก็ได้คำตอบออกมา แต่ว่าข้อนี้เขาให้ติดตัวแปร h ไว้นะครับ ก็เป็นการฝึกพวกเราให้แก้โจทย์ปัญหาอย่างเป็นระบบและก็มีขั้นตอน นี่แหละครับคือข้อดีอย่างหนึ่งของการเรียนฟิสิกส์ก็คือฝึกให้เราคิดอย่างเป็นระบบและรอบคอบ